นำเสนอนำเสนอ
เนี่ยครับ เห็นไหมครับท่านสนครับ ไป
อ่า
เอาได้ไหมครับ โอเคครับโอเคครับ
ได้ได้ได้
สำหรับโรงเรียนบ้าน
ได้ยินชัดเจนไหมคะ
ได้ยินไหมคะ
ได้ยินไหมคะ
ครับได้ยินครับ อ่า
การประกันคุณภาพภายในของโรงเรียนบ้านน้ำเดือดนะคะ โรงเรียนบ้านน้ำเดือดนะคะ มีบุคลากรทางการศึกษานะคะ จำนวน4ท่านนะคะ ซึ่ง เป็นการดูแลภายใต้ของ
ลืมไป กำลังทำ
นางสาวพัชรามาทองนะคะ ก็คือรักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการนะคะโรงเรียนบ้าน
สไลด์ไม่เลื่อนนะคะ สไลด์ไม่เคลื่อนไปหน้าต่อไปอะค่ะ สไลด์ไม่เคลื่อน อันนี้ไปหน้าสองแล้วใช่ไหมคะ มันไม่ไป <laughs> ลองเลื่อนไปหน้าสองไม่ไปจ้ามองไม่เห็นจ้า ยังอยู่หน้าแรกอยู่เลยค่ะ
เห็นไหมครับ
มาแล้วจ้ะมาแล้วหน้าสองแล้วค่ะโอเคเชิญค่ะ
จำนวนนักเรียนนะคะจำนวนนักเรียนของโรงเรียนบ้านน้ำเดือดนะคะจะมีทั้งสิ้น46 คนค่ะ ซึ่งเป็นระดับประถมวัย 18 คนนะคะ แล้วก็ระดับประถมศึกษา 28 คนค่ะ วิสัยทัศน์ของโรงเรียนแล้วนะคะ ก็คือพัฒนาผู้เรียนส่งเสริมการเรียนรู้ เพื่อมุ่งมั่นความเป็นเลิศทางวิชาการสานสัมพันธ์ชุมชน สร้างเยาวชนเป็นเด็กดี มี ภูมิทัศน์สวยงาม สร้างความรู้สู่คุณธรรมน้อมนำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงค่ะ ปรัชญาของโรงเรียนก็คือผู้ศึกษาย่อมได้ปัญญาค่ะคติธรรมประจำโรงเรียนนะคะ ก็คือปัญญาโลกสมิ ปัจโชโตค่ะ ปัญญาเป็นแสงสว่างใน โลกค่ะ คำขวัญของโรงเรียนนะคะ รู้หน้าที่มีวินัยตั้งใจศึกษา สีประจำโรงเรียนก็คือสีน้ำเงินขาวค่ะ เอกลักษณ์นะคะปฐมวัยนะคะ สืบสานวัฒนธรรมไทยใส่ผ้าพื้นเมืองปฐมวิถีชีวิตตามแนวปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง อัตลักษณ์นะคะปฐมวัยร่าเริงแจ่มใสประถมศึกษาก็คือสุขภาพดีมีสุขค่ะ ผลการประเมินนะคะ ผลการประเมิน คุณภาพภายในสถานศึกษาโดยรวมของโรงเรียนบ้านน้ำเดือดนะคะ อยู่ในระดับยอดเยี่ยมค่ะ ซึ่งการประเมินคุณภาพภายในสถานศึกษานะคะ โรงเรียนบ้านน้ำเดือดแบ่งออกเป็น2ระดับก็คือ1ระดับ ปฐมวัยนะคะ ซึ่ง มีการประเมินคุณภาพมาตรฐานนะคะ3มาตรฐานค่ะ2ระดับประเมิน การประเมินระดับขั้นพื้นฐานนะคะ มี3มาตรฐานเหมือนกันค่ะ
ขออนุญาตอธิบายเพิ่มเติมนะคะ การประเมินระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานนะคะประกอบด้วย3มาตรฐานค่ะได้แก่มาตรฐานที่1นะคะคุณภาพของผู้เรียนค่ะ มาตรฐานที่2กระบวนการบริหารและการจัดการนะคะและมาตรฐานที่3ค่ะ กระบวนการจัดการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญค่ะ โดยในภาพรวมนะคะในด้าน การประเมินคุณภาพภายในสถานศึกษาระดับการศึกษาปฐมวัยนะคะ โดยภาพรวมจะอยู่ในระดับยอดเยี่ยมค่ะ ผลการประเมินคุณภาพ มาตรฐานที่1นะคะคุณภาพของเด็กนะคะ อยู่ในระดับที่ยอดเยี่ยมค่ะ โดยมีการพัฒนาทางด้านร่างกายแข็งแรงมีสุขนิสัยที่ดีค่ะ และดูแลความปลอดภัยของตนเองได้นะคะ มีการพัฒนาทางด้านอารมณ์จิตใจควบคุมและแสดงออกทางอารมณ์ได้ดีค่ะ มีการพัฒนาทางด้านสังคมช่วยเหลือตนเองและมี เป็นสมาชิกที่ดีของสังคมค่ะ และด้านสุดท้ายนะคะ มีการพัฒนาด้านสติปัญญาสื่อสารได้ มีทักษะการคิดพื้นฐานและแสวงความรู้ได้ค่ะ ในด้านต่อไปนะคะ ผลการประเมินคุณภาพภายในสถานศึกษาระดับการศึกษา ปฐมวัยนะคะ ในมาตรฐานที่2นะคะ อยู่ในระดับดีเลิศค่ะ โดยพิจารณาจากร่องรอยหลักฐานนะคะ มีหลักสูตรครอบคลุมพัฒนาทั้ง สี่ด้านนะคะ สอดคล้องกับบริบทของท้องถิ่นค่ะ มีการจัดครูให้เพียงพอในระดับชั้นนะคะ ส่งเสริมให้ครูมีความเชี่ยวชาญทางด้านการจัดประสบการณ์ มีการจัดสภาพแวดล้อมและสื่อเพื่อการเรียนรู้อย่างปลอดภัยและพอเพียงค่ะ มีการบริการสื่อเทคโนโลยีสารสนเทศ และสื่อการเรียนรู้เพื่อสนับสนุนการจัดประสบการณ์ค่ะ และมีระบบบริหารคุณภาพที่เปิดโอกาสให้ผู้ที่เกี่ยวข้องทุกฝ่ายนะคะ ได้มีส่วนร่วมค่ะ ในมาตรฐานที่3นะคะในระดับประถมวัยนะคะ เป็นการจัดประสบการณ์ที่เน้นเด็ก ค่ะอยู่ในระดับยอดเยี่ยมนะคะ ร่องรอยหลักฐานนะคะ ก็เป็นการจัดประสบการณ์ที่ส่งเสริมให้เด็กมีพัฒนาการทุกด้านอย่างสมดุลเต็มศักยภาพค่ะ สร้างโอกาสให้เด็กได้รับประสบการณ์ตรง มีการเล่นและปฏิบัติอย่างมีความสุขจัดบรรยากาศที่เอื้อต่อการเรียนรู้ใช้สื่อและเทคโนโลยีที่เหมาะสมกับวัยค่ะ มีการประเมินพัฒนาการของเด็กตามสภาพจริง และนำผลการประเมินพัฒนาการของเด็กไปปรับปรุงการจัดประสบการณ์ให้เด็กนะคะ ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานค่ะ ผลการประเมินคุณภาพภายในสถานศึกษานะคะ ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานโดยภาพรวมนะคะ อยู่ในระดับยอดเยี่ยมค่ะ โดยผลการประเมินคุณภาพตามมาตรฐานที่1คุณภาพผู้เรียนนะคะ อยู่ในระดับดีเลิศค่ะ โดยร่องรอยหลักฐานต่างๆนะคะ ก็ได้แก่ผลสัมฤทธิ์ทางวิชาการของผู้เรียนนะคะ มีความสามารถในการอ่านออกเขียนได้นะคะ การสื่อสารและการคิดคำนวณค่ะ มีความสามารถในการคิดวิเคราะห์ คิดอย่างมีวิจารณญาณอภิปรายแลกเปลี่ยนความคิดเห็นและแก้ปัญหาได้นะคะ มีความสามารถในการสร้างนวัตกรรมการใช้เทคโนโลยีและการสื่อสารค่ะ มีความรู้ทักษะต่างๆนะคะ เจตคติที่ดีต่อทางวิชาชีพนะคะ แล้วก็ ร่องรอยหลักฐานอีกหนึ่งข้อนะคะ นั่นก็คือคุณลักษณะที่พึงประสงค์ของผู้เรียนค่ะ โดยมีคุณลักษณะ และค่านิยมที่ดีทางตามที่สถานศึกษากำหนดนะคะ มีความภูมิใจในท้องถิ่นและความเป็นไทย มีการยอมรับที่จะอยู่ร่วมกันบนความแตกต่างและความหลากหลายค่ะ มีสุขภาวะทางร่างกายและลักษณะที่ดีของสังคมค่ะ ในมาตรฐานที่2นะคะของระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานค่ะ อยู่ในระดับยอดเยี่ยมค่ะ มีเป้าหมายวิสัยทัศน์และภารกิจที่สถานศึกษากำหนดอย่างชัดเจนค่ะ มีระบบบริหารจัดการคุณภาพของสถานศึกษา มีการดำเนินงานพัฒนาวิชาการที่เน้นคุณภาพของผู้เรียนรอบด้านนะคะ ตามหลักสูตรของสถานศึกษา และทุกกลุ่มเป้าหมายพัฒนาครูและบุคลากรที่มีความเชี่ยวชาญทางวิชาชีพค่ะ และจัดระบบเทคโนโลยีสื่อสารสารสนเทศ เพื่อสนับสนุนการบริหารจัดการและการจัดการเรียนรู้ให้กับนักเรียนค่ะ และมาตรฐานสุดท้ายนะคะระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานนะคะ นั่นก็คือการจัดประสบการณ์ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ซึ่งจัดอยู่ในระดับยอดเยี่ยมค่ะ โดยร่องรอยหลักฐานต่างๆนะคะก็คือการจัดการเรียนรู้ผ่านกระบวนการคิดและการปฏิบัติจริง และสามารถนำไปประยุกต์ใช้ได้ในชีวิตจริงนะคะ ใช้สื่อและเทคโนโลยีสารสนเทศและแหล่งเรียนรู้ที่เอื้อต่อการเรียนรู้ มีการบริหารจัดการชั้นเรียนในเชิงบวกค่ะ มีการตรวจสอบประเมินคุณภาพผู้เรียนอย่างเป็นระบบและนำผลมาพัฒนาผู้เรียน มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ให้ข้อมูลสะท้อนเพื่อพัฒนาและปรับปรุงการจัดการเรียนรู้ค่ะ ในข้อสรุปของผลการประเมินคุณภาพภายในสถานศึกษานะคะ ปีการศึกษา 2564 ในฉบับแรกนะคะ ผลการประเมินตนเองโดยภาพรวมของสถานศึกษานะคะ จากสถานศึกษาประเมินตนเองอยู่ในระดับยอดเยี่ยมค่ะ คณะกรรมการประเมินนะคะ อยู่ในระดับยอดเยี่ยมเช่นกันค่ะ ระดับด้านการศึกษาปฐมวัยนะคะสถานศึกษาประเมินตนเองอยู่ในระดับยอดเยี่ยมค่ะ คณะกรรมการประเมินอยู่ในระดับยอดเยี่ยมค่ะ ตามมาตรฐานที่1นะคะ คุณภาพเด็ก ประเมินตนเองอยู่ในระดับยอดเยี่ยมค่ะ คณะกรรมการประเมินอยู่ในระดับยอดเยี่ยมเช่นกันค่ะ มาตรฐานที่2ค่ะ สถานศึกษาประเมินตนเองอยู่ในระดับดีเลิศค่ะ คณะกรรมการประเมินอยู่ในระดับดีเลิศเช่นกันค่ะ และมาตรฐานสุดท้ายนะคะ มาตรฐานที่3การจัดประสบการณ์ที่เน้นเด็กเป็นสำคัญค่ะ สถานศึกษามีการประเมินตนเองในระดับดีเลิศค่ะ และคณะกรรมการประเมินในระดับดีเลิศเช่นกันค่ะ ส่วนในส่วนของ ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานนะคะ สถานศึกษาประเมินตนเองอยู่ในระดับยอดเยี่ยมค่ะ คณะกรรมการประเมินอยู่ในระดับยอดเยี่ยมค่ะ มาตรฐานที่1คุณภาพเด็กนะคะ อยู่ในระดับดีเลิศนะคะ ที่สถานศึกษาประเมินตนเองค่ะ คณะกรรมการประเมินอยู่ในระดับดีเลิศค่ะ มาตรฐานที่2กระบวนการบริหารและจัดการค่ะ สถานศึกษาประเมินตนเองอยู่ในระดับยอดเยี่ยมค่ะ คณะกรรมการประเมินอยู่ในระดับยอดเยี่ยมเช่นกันค่ะ และมาตรฐานสุดท้ายนะคะ มาตรฐานที่3กระบวนการจัดการเรียนรู้ ที่การเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญนะคะ สถานศึกษาประเมินตนเองแล้วอยู่ในระดับยอดเยี่ยม และคณะกรรมการประเมินแล้วอยู่ในระดับยอดเยี่ยมเช่นกันค่ะ จบการนำเสนอค่ะ ขอบคุณค่ะ
โอเค สุดยอดมากค่ะ มี <laughs> ชื่นชมชื่นชมค่ะ เป็นโรงเรียนเล็กจิ๋วแจ๋วด้วยน้ำ นะคะ น้ำเดือดอ้าวยอดเยี่ยม ประเมินคุณภาพ ภาพรวมเนาะยอดเยี่ยมปฐมวัยก็ยอดเยี่ยม ขั้นพื้นฐานก็ยอดเยี่ยมนะคะ เพราะว่าดูแล้ว เราก็มีหลักฐานตรงตามตรงนั้นนะคะ อันนี้ก็ไม่คัดค้านอ้าว <laughs> นะคะอ้าวดีเลิศดีเลิศยอดเยี่ยม อันไหนที่ดีเลิศที่มันจะขึ้นยอดเยี่ยมได้ก็ไปดูหลักฐานนะคะ ประเมินไปดูนะคะ หลักฐานตรงไหนมีประกอบนะคะ ตรงนั้นนะคะ ขอบคุณมากค่ะ เป็นกำลังใจให้ค่ะ โรงเรียนน้ำเดือดนะคะ ครูน้อยนักเรียนน้อยเป็นโรงเรียนขนาดเล็กนะคะ โรงเรียนขนาดเล็ก <laughs> ถือว่า พัฒนา กิจกรรมการเรียนการสอนได้ยอดเยี่ยมมากนะคะ
เดี๋ยวสาย ไป
ใส่ไปเสียบกับหอบัมเลยก็ได้
ครับ
อย่าลืมขอไฟล์ที่นำเสนอทุกโรงเรียนด้วยนะคะ ส่งที่ไลน์ส่วนตัวนะคะ ขอบคุณมากค่ะ เอาไปไหนหมดไม่เห็นมีใคร
ขอบัมเข้าซูมยังอ่ะ เอ้า
<laughs> ไปไหนกันหมด
เข้าซูมก่อน
<laughs> ท่านผอ.เสรีอยู่ไหมคะนี่
ออซีรีไปไหนหรอเข้าห้องน้ำค่ะห้องน้ำ
นั่น <laughs> อยู่เป็นเพื่อนกันก่อน
ขอบัมมีฝ
อีกสองโรงเรียนใช่ไหมคะ ซับอีลุงกับ
ใช่ไหม